วัสดีครับผมอยู่กับเกม Chv155 อีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับ Plants vs. Zombies Fusion Mod EP ที่4กันแล้วนะครับผม EP นี้เราจะมาปลดล็อกเจ้าตัว Chomper Walnut นะครับผม ตามที่สัญญาไว้ใน EP ที่แล้วเลย แต่เราจะมาแกะสูตรวิเคราะห์การผสมมันก่อนที่จะเข้าเกมด้วยซ้ำนะครับผม อย่างแรก มันนะครับผมจะมีลักษณะเป็นแบบทรงวอลนัท แต่หัวเป็นชอปเปอร์ ปากแบบซิกมานะครับผม เราก็มาดูที่สารานุกรมครับ ชอปเปอร์ปากแบบซิกมามีอยู่ตัวเดียวครับ ก็คือ แป๊บนึงครับผมขอไปแปลภาษามาแป๊บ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 นะครับผม โอเคครับทุกคน อย่างผมไปแปลภาษามาแล้วครับผม ไอตัวนี้นะครับผม มันจะหาวิธีผสมของมันก็คือเอา Peashooter ผสมกับชอปเปอร์นะครับผม ตัวนี้นะครับผม และชอปเปอร์วอลนัทน่าจะเป็นอย่างนี้ครับผม ไม่ก็วอลนัทกับ Peashooter ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาเราดีดนิ้วตอนเข้าเกมก่อนเลยนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมกดผิดผมเผลอไปกดหยุดอัด โอเค พอเราเข้าเกมมาแล้วเราก็จัดทัพเลยมีเรามาวิเคราะห์ของพวกตัวซอมบี้ก่อนนะครับ ตัวแรกจะเป็นหัวตัวนี้เหล็ก ไม่ใช่เหล็ก มันไม่เชิงเหล็ก มันคือเพชร ไอตัวนี้แบบ Peashooter โอ้โหมันกูเบื่อเหล็กว่ะ Peashooter แบบเวอร์ชันแบบยิงเหมือนโดนเชอรี่นัดหนึ่งแล้วครับผม แล้วก็มีตัวนี้ที่เราต้องเอาไปแน่นอนก็คือชอปเปอร์ Peashooter และวอลครับผม มาเอากันเลยนะครับผม วางเงินต้นเกมเลยดีกว่า รอบนี้เราจะไม่ใช้ Peashooter ซาวเวอร์ เราใช้ Peashooter กับฟาวชันฟาวเวอร์แล้วนะครับผม จากที่ผมคิดว่าน่าจะวางอันนี้ แล้วก็วางชอปเปอร์เข้าไป แล้วก็ใส่ Peashooter ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่โอ้ย ผมจะไม่โคตรฉลาดเลยว่ะ อ๋อ มันกัด มันกัดแล้วก็แบบยิงด้วยทุกคนไอ้ตัวนี้ยิงเฉยๆใช่ไหม มันกัดบวกยิงโกงเลย อันนี้โกงเลย แต่ damage ดูเหมือนจะเบากว่านะ เอ้ย มัน โอ้ มือลอยเกิน ดีเลยครับทุกคนดีครับ เอ๊ะหรือว่าผมจะเอาต้นเกมเป็นตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่า เอาตัวต้นเกมเป็นเหมือนเดิมอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคน โอเค แล้วเปิดมามึงเอาตัวยิงมาใส่กูก่อนเลยไง กูชนะไอ้เหี้ยกระจอกปัญญาอ่อน โอเค รอบนี้เราต้องมีสมาธินะทุกคน เราจะเล่นแบบเออหือ เออละหือไม่ได้แล้ว อย่างแรกเราวางวอลนัทแบบกันให้ครบก่อนดีกว่าทุกคน อย่างแรกสิ่งที่เราต้องการก็คือกันนะทุกคน อย่างอื่นเราห้ามเลย เรากันก่อนเลยปัญหาตัวเนี้ย แล้วปัญหาก็คือไอ้พวกลุงเชี่ยเนี่ยจาก EP ที่แล้วอ่ะ ใช่ไหม มันใช่ตัวที่ทำให้บ้านกูเกือบทำให้ chopper กูพังเลยไหม ชีวิตย่ำแย่เลยอะ โอเค พอเรากันครบทุกแถวเราก็จะใส่ chopper แล้วก็วอลนัทไม่ใช่ แล้วก็จะใส่ chopper กับ Pea Shooter ให้กลายเป็น แล้วผมจะ Pea Shooter Chopper ใช่ไหมทุกคน Pea Watcher Pea Watcher ไอ้เหี้ยชื่อยังเฟี้ยว เฟี้ยวชื่อยังเฟี้ยวเลยไอ้เหี้ยอะไร Pea Watcher ไอ้เหี้ย Pea Watcher Pea แหละ Pea Watcher Pea Watcher โอเค easy easy พอเรากันครบทุกแถวอย่างนี้ก็แบบ money money ฟาร์ม money เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะวางสักสองแถวนะครับผม สามเลยดีกว่า เพราะตัวเก่งนะครับผม แค่ chopper วอลนัทปกติมันก็โกงแล้วนะเราตามหลักความเป็นจริงคือมันโกงมาก มันโกงมากอะทุกคน มันผสมง่ายด้วยเงินแบบใช้ money แค่เล็กน้อยเองนะทุกคน จากที่ผมครับแล้วขอคำนวณแป๊บนะครับ 150 150 บวก 100เป็น250 250บวก50อุ้ยก็แค่300เองทุกคนใช้เงินผสมไอ้เจ้านี่นะโคตรโซถูกภาษาอังกฤษคืออะไรวะ นี่กูก็ไปสอบภาษาอังกฤษมาแล้วทำไมกูยังปึกอยู่วะ เออ I don't care ละคือเราจะผสมยังไงก็ได้ ขอแค่มันมี Pea Shooter Chopper ตอนนี้คือ Pea Watcher เรายังโกงอยู่นะครับทุกคน ใช่ครับผมผมยืนยันแล้วว่าผมจะใช้ชื่อนี้ Pea Watcher ผมสังเกตนะทุกคน ทุกครั้งที่มันกัดอะเหมือนมันจะเพิ่มเลือดให้ตนเองด้วยนะ ถือว่า OP มากเลยนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ย แล้วมันกัดให้รัวๆด้วยไง อุ้ยแต่มันกัดเจ้าหัวเพชรเบาไปนิดนึงอะไม่เบาเกิน ไม่เหมือนวอลสมิแต่มันกัดสองตัวแล้วก็ยิงไปด้วยนี่มันก็โกงเกินไปนะกูว่ากูต้องหาโทรศัพท์ใหม่แล้วนะ เออ ดีขึ้นเยอะ โอ้โหยังแหลกอยู่ถูกวะ มามามา สถานการณ์แบบ easy แล้วทุกคน ตอนนี้คือแบบ ชิลซิลเลยอ่ะ ชิลไกโอ้โหทุยคนละเพลงไอ้เหี้ย เงินวาง วิธีผสมน้อย วิธีผสมก็น้อย ราคาที่ต้องใช้ผสมก็น้อย วิธีผสมก็ง่าย นี่มันโคตร OP เลย ถ้าไม่คิดเรื่องราคาวอลนัทที่มันเพขึ้นคูณสองอ่ะ มันจะโกงมากเลยทุกคน สิ่งที่ดีสุดๆของมันเลย อย่างที่หนึ่งคือ มันกัดรัวได้ อย่างที่สองคือ มันยิงได้ด้วย ใช้คำว่ายิงไม่ได้นะ มือลื่นมือลื่นทุกคนขอไปนะครับ อันนี้เราก็แค่คูณราคาสองมั้งทุกคน ก็แบบมือชิลกายนะครับผม ชิลกายอ่ะ เตียวเร็วเร็วเร็วแต๊ดแต๊ดเตียวได้เลยครับทุกคน ดูเร็วเร็วเร็วแต๊ดแต๊ดเตียวอย่างนี้เลย เดี๋ยวรีบไป กูให้สถานการณ์ดีขึ้น เก็บอันนี้ ทำไมกูเก็บไอ้นี่แล้วมันแหลกทุกรอบ ไปก็ได้ สี่แถวแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยมันเจ็บเอ้ยแต่มันกัดมันก็เพิ่มเลือดอ่ะแต่ ไม่โกงเกิน เข้าใจไหมทุกคนไม่โกงเกิน แต่วอลนะปกติ cooldown นานนะข้อเสียของมันเลย ข้อเสียของการผสมตัวเนี้ย อย่างที่หนึ่งคือ ไม่ใช่อย่างที่หนึ่งเลยก็คือวอลนัทมัน cooldown ช้าเกินไป ช้าต้องแจ้งว่าช้าจริงๆเลยนะ กูวางผิดอีกโอ้ ตัวนี้โกงมาก ถ้ากูได้เข้าไปเล่นในโหมดปกตินะมึง easy เลยกู easy กูผ่านได้แบบ easy เลย แต่ปัญหาของฝั่งค่อยของฝั่งกูก็คือแบบ ตัวยิงน้อยไง แล้วปัญหาคือไอ้พวกเนี้ย มัน เรียกว่าอะไรดี มันอึดเกินอ่ะ ทุกคน มันอึดโพด มันอึดเกินไป มันก็เกินไปแล้วมันปวดมันจะอึดมันก็อึดนะทุกคน เนี่ย มันช้ามากเลยตอนเนี้ย I need speed but my phone is so broken นะเข้าใจไหมทุกคน I need more speed อะ but my phone so broken อะไอ้เหี้ยเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อไหม I need more speed but my phone so broken ก็คือ ผมต้องการความเร็วมากกว่านี้ แต่โทรศัพท์ผมไม่กาก เออ I need more speed but my phone so broken Broken ทุกคนก็แปลได้หลายความหมายนะ แต่ผมจะแปลว่ากากแล้วกันนะครับผม หรือทุกคนจะใช้คำว่า KUK กากก็ได้นะครับผม โอเค โอเค อุ้ยทุกคนจะธงสุดท้ายแล้ว โอ้ยแม่งโคตร easy เลย ตัวอื่นกูยังไม่ได้แตะต้องเลย เชอรี่กูก็เอาไปใช้อยู่แป๊บเดียว ไอ้พวกตัวนี้มันกากไปหลีกทางไปหลีกทางไปชอปเปอร์วงกู เอ้ย มันชื่อว่าอะไรนะ วอลพิเชอร์วอลพิเชอร์ วอลพิเชอร์ หรือวอลเชอร์เพอร์วะ วอลพิเชอร์อะวอลพิเชอร์จำได้แล้ววอลพิเชอร์ Boom boom shaboom like it's your dream. Boom shaboom the body come very your dream. Boom shaboom shaboom like it's your dream. Like it's your dream. Boom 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 shaboom like it's your dream. The boom shaboom all they go up above in the garden. เอ้ยแล้วประเด็นคือไอตัวที่มันกลิ้งออกมาเนี่ย แม่งสร้าง damage แบบ piercing piercing ก็คือยิงทะลุอะเข้าใจไหมทุกคนอ่ะสมมติอ่ะซอมบี้เรียงกันห้าตัวตรงนี้นะและไอ้ตัวเนี้ยมันกัดตัวหนึ่งข้างที่อยู่หน้าสุด มันปล่อยไปปิ้ว แม่งสไลด์ผ่านห้าตัว ไอ้เหี้ยสร้าง damage แบบ piercing คลิปนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม คลิปนี้เรามาล่าแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่จบ เพราะฉะนั้นขอจบคลิปนี้เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อมันมีด่านเพิ่ม บางทีมันอาจจะหลอกควายก็ได้ ที่มันมีด่านเดียวนะอ่าฮะ โคตรโกง งั้นจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม bye ไอ้ยา